ไว้ ดังเช่นสนต้องลม
แล้วลูกจะจะเจอได้ไง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับเพื่อนๆและครอบครัวครับ ตอนนี้ไอ้โต๊ะลงทะเบียนว่างเรียนเชิญนะครับ มางานนี้ให้มีความสุข นะครับมากันให้มีความสุข เพราะไม่บ่อยครั้งนักที่พวกเราได้มาเจอกันมาร่วมกันนะครับ มาอยู่กันให้มีความสุข ดื่มกินให้มีความสุขขาดเหลืออะไร เพราะว่า เรามีทีมสตาฟ มีความแข็งแรงพอที่จะช่วยกัน support ในทุกๆเรื่องนะกับเพื่อนๆในเหล่าทหารปืนใหญ่และต่างเหล่า นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ฟังเพลงเรื่อยๆไปก่อนครับ
หนึ่งสองสาม
ให้คนได้ถือชมเชย เจ้าอยู่ในที่เปิดเผย
มาเจอเลยนะครับเพื่อนๆกองร้อยที่หนึ่งที่สองสามมาลงทะเบียนเลยนะครับ ท่านนพรัตน์สูงเงิน ท่านพยอมสูงเงินที่เดิมมาทางนี้มารายงานตัวนี่ก่อนที่หนึ่งเพื่อนถามหา มาเลย อ่า เอาไปกัน
ยังห่วงคอยหาพันตาอะไร เป็นสายใยสัมพันธ์
อ่ะห้าสิบห้าปีเลยมาเจอกันนะครับ เอ่อครั้งนี้ก็ยังมีครั้งต่อไปและอาจจะมีห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ
มีความรักเหมือนกองไฟ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเล
ปีชาครับปีชาพลตรีปีชา
ก็ ลมหายใจ ที่พิน ทางอยากฉัน
ท่านวีโชติยอดสง่า
นึกแล้วว่าสงสารอย่าลงกัน
เดินไปไหนพันเอกวีโชติยอดสง่า ไหนเดินไปไหน
ด้วยการลาจาก
ไหนนี่ท่านเห็นข้างหลังก็รู้ว่าท่านศักดิ์ชัยกำศึกพันตรีศักดิ์ชัยกำศึก ครับ ใช่ดีกว่า ไหนแล้วท่านวีโชติมีเพื่อนถามหาอยู่
ถามกันสักกี่ครั้ง ก็อยากบอกเธออย่างนี้ ว่าทุกวันเปลี่ยนส
กึ๊บกึ๊บีกึ๊บกึ๊บ
แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ
ไม่ไหวแล้วเพื่อน
ก็เลยอยากให้รู้ ว่าลาก่อน
ไม่ไม่ทราบว่าท่านเชิดชัยลำบรัตน์ร้อยตรีเชิดชัยลำบรัตน์อยู่ที่นี่เปล่า
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะคนที่ตบมือให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ
ท่านคงจะเดินไม่ไหวเพราะขาท่านก็แย่แล้ว เดี๋ยวจะเอาป้ายไปให้ครับ เออ
ถ้าถ้ามึง ไม่เป็นประธานนะ ผมมึงยังไม่ออกครับ เฮีย เออให้ให้กูพูดหน่อย นะประธานนะห้ามทะเลาะกันในไลน์ เพราะเราเหลือเวลาน้อยแล้วเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นไร ไม่สัมพันธ์ บนทางฝันอันยาวไกล ขอโปรด
ไม่ไว้ยังไงไม่ให้กูเนี่ยเขาเลือกเป็นประธานที่แรกกูไม่ออกหรอก เขาเลือกกูเป็นประธานผู้ตอนนี้จังหวัดปราจีนบุรีให้ใครแม่งก็ไม่เอาโยนมาแต่กูบอกไอ้เหี้ยหมดแล้วดิหัวให้
อย่า
ให้เข้าสองร้อยผิด
อายไปทำไม หันมาไกลๆอายไปไหนกัน
แม่ทำไงเออ
ไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
กูลงรถมาเดินมาจะมาลง ไอ้เหี้ย มันเอากูวะมึงเก็บ ร้อยสอง เขียนชื่อเด็กกูดูชื่อ
ถึงจะมองก็ไม่เห็น
กูอยู่ร้อย
พี่เอ้ยมายัง
ร้องเสียงดังเจอคนสวยแล้วใจสั่น นวลละออน้องจะหนีอายไปไหนหันมาไกลไกลที่จะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเพราะรู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรพระเจ้าเห็นไป มาใกล้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจทำลำพองแน่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
ไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ไม่มองอะไร
อายแน่ใจเห็นดาวยังจอง
เมฆมาทับกาบแล้วเงยหน้าตามามองหน่อยทำตา ละออง
อุ้ยว้ายดูสิช้ำกลายเป็นกอง
ลูกจะร้องจึงจะรู้เรา
อ้าวจบไปแล้วเหรอคะ
ครับขอประชาสัมพันธ์นะพวกเราที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันชีวา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับแหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะพวกเราที่มาแล้วก็
นมและข้าวสาลาเกลือค่ะ
ลงทะเบียนได้เลยนะครับจากนี้นะครับ เพื่อนเราก็มากัน หลายเพื่อนแล้วครับ
แล้วคู่เราหายไปไหนล่ะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าว
เพราะนั้นเป็นนักเรียนในสิบนะครับ ทุกวันนี้เราบอกว่าเพื่อนเราจากกันมาห้าสิบห้าปีเนี่ยเราก็อยากจะทราบว่าเพื่อนเรายศอะไรอย่างไรเราจะได้รู้ว่าเพื่อนเรายศอะไรได้เห็นป้ายชื่อเราได้รู้ว่าเพื่อนเราโอ้โหคนนั้นคนนี้นะครับครับอีกสิบนาทีเราคงจะเคลื่อนย้ายไปที่ห้องจัดเลี้ยงใหญ่ของเรานะครับตอนนี้ก็เตรียมการคณะกรรมการที่ทำป้ายชื่อป้ายอะไรก็เตรียมเตรียมดูกันแล้วครับ เก็บข้าวเก็บของนะครับเราได้เห็นป้ายชื่อว่าโอ้คนนี้พันเอกคนนี้พลตรี เออคนนั้นคนนี้เราจะได้ รู้จักกันนะครับ เรื่องนักเรียนในสิบเรารู้จักกันมานานแล้วตอนนี้ยศและปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้จักกันเลยถือว่าเป็นโอกาสอันดีห้าสิบห้าปีวันนี้เราได้พบกันได้ทราบว่าเพื่อนเราเจริญก้าวหน้ากันไหนห้าสิบ ห้าสิบห้าปีไม่ใช่การจัดเลี้ยงครั้งต่อไปรอฟังว่าเราจะจัดเมื่อไหร่มันต้องมีอีก ครับครับโอเค ครับครับขอเชิญนะครับพวกเราก็ อีกสิบนาทีนะครับ ครับอีกสิบนาทีขอเชิญนะครับก็ สิบเจ็ดสามสิบ ไปโน่นเลยนะครับ สิบเจ็ดสามสิบ นะครับครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับ
ที่หวัดเนี้ย
อยู่ลพบุรีเจอกันตลอด สิ้นเดือนวันไหนบำนาญออกเราก็นัดเจอกันเฉพาะในเขตลพบุรีนะครับบำนาญออกต้องไปเจอกัน ทุกวันบำนาญออกก็ดีครับได้มาพบกันเดือนหนึ่งพบกันครั้งหนึ่งคนแก่คนชราของเรา